โรงเรียนบ้านชะโนด1ตั้งอยู่ที่หมู่1บ้านชะโนด ตำบลชะโนด อำเภอหว้านใหญ่ จังหวัดมุกดาหาร เป็นโรงเรียนขยายโอกาสขนาดกลาง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามุกดาหาร จัดการเรียนการสอนในระดับชั้นปฐมวัยถึงระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ข้อมูลจำนวนนักเรียนและบุคลากรในสถานศึกษา นักเรียน 122 คน ข้าราชการครู 14 คน พนักงานราชการ 1 คน ลูกจ้างชั่วคราว 2 คน เจ้าหน้าที่ธุรการ 1 คน ภายใต้การนำของผู้อำนวยการโรงเรียน นายเทพฤทธิ์ สิริจันทพันธ์ โรงเรียนบ้านชะโนด1มีการพัฒนาทักษะการอ่าน การเขียน คิดวิเคราะห์ โดยใช้กระบวนการดำเนินงานแบบ PDCA ซึ่งมีกระบวนการดำเนินงานดังนี้ Plan หรือการวางแผน เป็นขั้นตอนแรกของการดำเนินงาน โรงเรียนบ้านชะโนด1มีการประชุม ตั้งเป้าหมาย และวางแผนการทำงานว่าจะพัฒนาทักษะการอ่าน การเขียน คิดวิเคราะห์ของนักเรียนอย่างไร ใครเป็นผู้รับผิดชอบ เมื่อพัฒนาแล้วจะส่งผลอย่างไร Do หรือการปฏิบัติ เป็นขั้นตอนการลงมือปฏิบัติตามแผนการดำเนินงานที่ทำไว้ในขั้นตอนแรก โรงเรียนบ้านชะโนด1มีการอบรมการใช้สื่อ และพัฒนาสื่อ เพื่อส่งเสริมทักษะการอ่าน การเขียน คิดวิเคราะห์ จัดกิจกรรมการเรียนการสอนแบบ Active Learning
Birthday I have a present for you.
A DVD. Thanks. Here. Come and meet my family. That's my father.
มีกิจกรรมการนำเสนอภาษาไทยวันละคำ ภาษาอังกฤษวันละคำ นำเสนอสำนวนไทย และนำเสนอผญาภูมิปัญญาอีสาน มีการจัดกิจกรรมอบรมคุณธรรมจริยธรรมประจำสัปดาห์ เพื่อเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม และสร้างค่านิยมอันพึงประสงค์ ที่จะส่งผลให้นักเรียนเป็นคนเก่ง คนดี อยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข และมีพระอาจารย์เข้ามาให้ความรู้เกี่ยวกับพระพุทธศาสนา และการปฏิบัติตนให้เป็นคนดีแก่นักเรียน 1-2 ครั้งต่อเดือน ส่งผลให้นักเรียนได้รับรางวัลเด็กดีศรีมุกดาหารจำนวน 12 คน นักเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศ การประกวดมารยาทงามอย่างไทย ประเภทนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ป.1 ถึงป.6 ได้แก่ เด็กชายอภินัทกุลสุด และเด็กหญิงธัญรัตน์กุลสุด นักเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศ การแข่งขันการสร้างเว็บเพจ ประเภท Web Editor ป.4 ถึงป.6 ได้แก่ เด็กหญิงพิชยาภาอนันต์ และเด็กหญิงจุฬาลักษณ์สู่เสน และนักเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศ การแข่งขันการสร้างเว็บเพจ ประเภท Web Editor ม.1 ถึงม.3 ได้แก่ เด็กชายพานุพงษ์เมืองโคตร และเด็กหญิงสาวิการูปดี เช็ค หรือการตรวจสอบ เป็นการประเมินการดำเนินงานว่าเป็นไปตามแผนที่ได้วางไว้ หรือเป็นไปตามที่คาดหวังหรือไม่ โรงเรียนบ้านชะโนดหนึ่งมีการนิเทศภายในครูแต่ละชั้น โดยผู้บริหารสถานศึกษาและฝ่ายวิชาการ มีการนิเทศภายนอกโดยศึกษานิเทศ และคณะผู้บริหารเครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาว่านใหญ่ เพื่อพัฒนาครูให้มีความสามารถในการจัดการเรียนการสอนมากยิ่งขึ้น มีเจตคติที่ดีต่อการจัดการเรียนการสอน และเป็นการสร้างขวัญกำลังใจให้ครู แอคหรือการปรับปรุง เป็นการปรับปรุงแก้ไขผลลัพธ์ที่ได้จากการตรวจสอบ และวางแผนการดำเนินงานใหม่ โรงเรียนบ้านชะโนดหนึ่งมีการ PLC กลุ่มใหญ่ทั้งโรงเรียน มีการ PLC กลุ่มย่อยเป็นสาระวิชา และ PLC ฝ่ายต่างๆในโรงเรียน เพื่อตรวจสอบการดำเนินงาน และวางแผนการดำเนินงาน เพื่อพัฒนาการอ่าน การเขียน คิดวิเคราะห์ของนักเรียนโรงเรียนบ้านชะโนดหนึ่งให้มีประสิทธิภาพ และบรรลุตามวัตถุประสงค์ที่ได้ตั้งไว้ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและรับฟัง สวัสดีค่ะ